กลับมาอีกครั้งนะครับกับข่าวมหกรรมการช็อปกองหน้า เมื่อเหยี่ยวข่าวมือหนึ่งสายบอลเยอรมันตีข่าว สี่หัวหอกนะครับที่ผีแดงนั้นล็อกเป้าจะมีใครกันบ้างมาติดตามไปพร้อมกันครับฟอร์เรนเพทเทนเบิร์กครับนักข่าวจากสกายเยอรมนีครับออกมาเปิดเผยว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาศูนย์หน้าคนใหม่ แล้วก็ได้มีการเริ่มเปิดฉากเจรจากันแล้วนะครับโดยมีรายชื่อของสี่ผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับคนแรกเองไม่ต้องเสียเวลาเดากันครับก็คือตัวของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับศูนย์หน้าคนสนิทของรูเบนอโมริมโค้ชของแมนยูนะครับซึ่งก็ตกเป็นข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องครับและหากว่าทางทีมปีศาจแดงนั้นสบโอกาสได้เมื่อไหร่เนี่ยก็คงจะไม่พลาดในการคว้าตัวมาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับคนต่อมาก็คือทางอูโกเอกิติเก้ครับกองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสนะครับที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเยอรมันซึ่งดูแล้วมีความเป็นไปได้มากที่สุดแต่ว่าติดที่ว่าเจ้าตัวนั้นจะเดินตามรอยของลาสมุสฮอยลุนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเพิ่งเป็นดาวรุ่งที่เพิ่งจะพุ่งพรวดขึ้นมาในปีแรกเหมือนกันครับคนต่อมาครับรายที่สามก็คือตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนของทางนาโปลีนะครับปัจจุบันเนี่ยถูกยืมตัวไปอยู่กับทางกาลาตาสลายในทูเคียครับคนนี้แม้ว่าจะเคยมีรายงานออกมานะครับว่าไอ้ข่าวๆที่มีออกมากันอยู่บ่อยๆเนี่ยแท้ที่จริงแล้วไม่เป็นความจริงเลยครับแต่จากรายงานของสายข่าวเบอร์หนึ่งแบบนี้ดูแล้วยังไงก็มีน้ำหนักมากกว่านะครับเพราะเชื่อว่าทั้งสองทีมเองน่าจะมีการกำลังเจรจากันอยู่จริงๆบ้างล่ะและนักเตะเองก็ไม่เป็นที่ชื่นชอบของอันโตนิโอคอนเต้กุนซือคนปัจจุบันของต้นสังกัดที่แท้จริงอยู่ด้วยนะครับปิดท้ายกันที่ทางเบนจามินเซสโก้ครับดาวยิงตัวเก่งจากแอร์แบไลซิกนะครับที่หลายทีมในยุโรปเองก็ให้ความสนใจอยู่ด้วยนะครับรวมถึงทางอาร์เซนอลก็มองในส่วนของดาวเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันและยังมีทางไบเยิร์นมิวนิกก็รวมอยู่ใน list นั้นด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่แน่ชัดว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ทีมปีศาจแดงนั้นจะสามารถใช้เงินได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าต้องปฏิบัติตามกฎการเงินหรือว่า Financial Fair Play ด้วยอีกทั้งสโมสรเองยังมีแผนสร้างสนามใหม่มูลค่ากว่า สองพัน ล้านปอนด์อีกด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับกองหน้าสี่คนนี้ที่คาดว่าเราน่าจะได้เห็นเขาย้ายมาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าชอบคนไหนครับ